สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคน พบกับครูน้ำหวานในวิชาคณิตศาสตร์ป .สอง นะคะ วันนี้มาพบกับครูน้ำหวานอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง การวัดและเปรียบเทียบระยะทางกันนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการวัดความยาวไปใช่ไหมคะ ความยาวมีหน่วยเป็นเมตรเซนติเมตร หนึ่งเมตรมีหนึ่งร้อยเซนนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้กันไปดูกันเลยค่ะ การวัดและเปรียบเทียบระยะทาง การวัดระยะระหว่างตำแหน่งสองตำแหน่งทำได้โดยวัดความยาวตามเส้นทางที่กำหนด จากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่ง ถ้าเส้นทางเป็นแนวเส้นตรงความยาวที่วัดได้อาจเรียกว่าระยะห่างระหว่างตำแหน่งสองตำแหน่งนั้น อันนี้คือตัวอย่างนะคะนักเรียน เมื่อกี้นี้เขาบอกว่าการวัดนะคะ วัดระยะทางนะคะ ก็คือการวัดจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ รวมเป็นสองจุดเรียกว่าการวัดนะคะ อ่าถ้าวัดแล้วเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าระยะห่างนะคะ แต่ถ้าเป็นเส้นสีส้มนี้นะคะเรียน เราเรียกว่าระยะทางนะคะ อ่า ระยะห่างระหว่างบ้านใบบัวกับตลาดเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบห้า เมตร อันนี้คือบ้านใบบัวนะคะนักเรียน อันนี้คือตลาดนะอ่ะระยะห่างเท่าไหร่คะ สี่ร้อยยี่สิบห้า เมตร คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าระยะห่างจะวัดเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย แต่ถ้าระยะทางล่ะ ระยะทางจากบ้านไปตลาดเป็นระยะทางเท่าไหร่ อันนี้คือบ้าน อันนี้คือตลาด ถ้านักเรียนจะเดินทางมาตลาดนักเรียนต้องเดินทางมาเส้นนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อ้อมมาตรงนี้ ถึงจะเป็นตลาดนะคะ อ่า ระยะทางเท่าไหร่ เดินมาตรงนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมตร เดินมาอีกตรงนี้เป็น สามร้อยสามสิบ เมตร รวมกันเป็นนะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมตร อันนี้เราเรียกว่าระยะทางนะคะ นักเรียนฟังดีๆนะ เขาให้หาระยะทางหรือระยะห่างนะคะ ถ้าระยะห่างเป็นเส้นตรง ถ้าระยะทางก็เป็นทางแบบนี้นะคะ อ่ะ บ้านใบบัวกับโรงเรียน ระยะห่างระหว่างบ้านใบบัวกับโรงเรียนเท่ากับ สองร้อยห้า เมตร ระยะทางระหว่างบ้านใบบัวกับโรงเรียนเท่ากับ สี่ร้อยสิบสอง เมตรนะคะ อ่า ไม่ นักเรียนงงใช่ไหม อ่า กลับมาดูรูปเหมือนเดิม เมื่อกี้นี้เขาบอกว่าบ้านใบบัวกับ อ่า โรงเรียนระยะห่างนะคะ ระยะห่างก็คือเส้นตรงนี้ สองร้อยห้า เมตร แต่ถ้าระยะทางเป็นไงคะ ระยะทางก็ต้องเดินมาจากตรงนี้ แล้วก็เดินมาตรงนี้นะคะ เอา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บวก สองร้อยยี่สิบ นะคะ ก็จะได้เป็นระยะทางนะคะ ระหว่างบ้านมาโรงเรียน ก็คือ สี่ร้อยสิบสอง เมตรนะคะ ต่อไปโรงเรียนกับตลาดนะคะ ระยะห่างระหว่างโรงเรียนกับตลาดเท่ากับ ห้าร้อยสิบ เมตร ระยะทางระหว่างโรงเรียนกับตลาดเท่ากับ หกร้อย เมตร อ่ะ กลับไปดูรูปเมื่อกี้นี้นะคะ เขาบอกว่าระยะห่างจากโรงเรียนกับตลาด ห่างก็คือระยะห่างก็คือเส้นตรงตรงนี้ ก็คือ ห้าร้อยสิบ เมตร แต่ระยะทางเท่าไหร่คะ ระยะทางเรียนก็ต้องเดินมาจากตรงนี้ แล้วก็เดินมาถึงตลาด สองร้อยยี่สิบ นะคะ สองร้อยยี่สิบ เมตร บวก สามร้อยแปดสิบ เมตร เท่ากับ หกร้อย เมตรนะคะ ถ้าเขาถามว่าระยะทางก็คือ หกร้อย เมตร ส่วนระยะห่างก็คือ ห้าร้อยสิบ เมตรนะคะ นักเรียนไม่งงเนาะ อ่ะ ต่อไป บ้านใบบัวกับหอนาฬิกา ระยะห่างระหว่างบ้านใบบัวกับหอนาฬิกาเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมตร ระยะทางระหว่างบ้านใบบัวกับหอนาฬิกาเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมตร อ่ะ กลับไปดูรูปใหม่สิ บ้านใบบัวกับหอนาฬิกาอยู่ตรงนี้ เขาถามว่าระยะห่างเท่าใดใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนก็วัดเป็นเส้นตรงมานะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมตร ส่วนระยะทางก็เดินทางมาตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมตรเท่ากันนะคะ ไม่งงเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ รูปดูรูปนี้นะคะ นักกีฬาสีเหลืองกระโดดไกลได้ หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร อันนี้คือสีเหลืองนะคะ มีสีเหลือง สีชมพู สีฟ้า สีเขียวนะคะ มีสามสีนะคะ นักเรียน เขาบอกว่าสีเหลืองเนี่ย เนี่ย คนนี้ ผู้ชายคนนี้ เขากระโดดมาเนี่ย นักเรียน ผู้ชายคนนี้นะ เขากระโดดมาจากจุดตรงนี้นะคะ มาถึงตรงนี้ เท่าไหร่คะ หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร นักกีฬาสีแดงกระโดดไกล เอาขอโทษทีค่ะ สีเหลืองหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ ส่วนสีฟ้ากระโดดไกลได้หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร อันนี้นะคะ สีฟ้าคนนี้ นักกีฬาสีแดงกระโดดไกลได้เก้าสิบห้าเซนติเมตร อันนี้สีแดง นักกีฬาสีเขียวกระโดดไกลได้หนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร อ่า สีเขียวนะคะ นักกีฬาสีเหลืองกระโดดไกลได้หนึ่งเมตรห้าสิบ อ่า เมื่อกี้นี้คุณครูพูดไปแล้วนะ นักกีฬาสีแดงกระโดดได้ระยะทางน้อยกว่าหนึ่งเมตร ซึ่งนักกีฬาสีอื่นๆกระโดดได้ระยะทางมากกว่าหนึ่งเมตร ดังนั้นนักกีฬาสีแดงกระโดดได้ระยะทางได้น้อยที่สุดนะคะ เมื่อกี้นี้สีแดงได้เท่าไหร่คะนักเรียน สีแดงได้แค่เก้าสิบห้านะคะ เก้าสิบห้าเซนติเมตร ส่วนสีอื่นเขาได้หนึ่งเมตรกว่าหมดเลยนะคะ แสดงว่าสีแดงได้น้อยที่สุดนะคะ อ่ะ พิจารณานะคะ เห็นไหมคะ หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร หนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร จะได้ว่าระยะทางหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร ไกลที่สุด ไกลที่สุดคือสีอะไรคะ สีเหลืองนั่นเองนะคะ กระโดดได้ระยะทางไกลมากที่สุดนะคะ อันนี้ไม่ยากนะ อ่ะ ดูให้นักเรียนดูรูปนี้นะคะ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ อันนี้มีหอนาฬิกา สวนสาธารณะ วัด แล้วก็ตลาด อ่ะ เขาให้ระยะห่างมาด้วย ระยะห่างจากวัดไปสวนสาธารณะนี่เท่าไหร่คะนักเรียน ห้าร้อยใช่ไหมคะ ห้าร้อยเมตรใช่ไหมคะ ระยะห่างก็คือเส้นตรงแบบนี้นะคะ อ่า เป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ ก็คือวัดไปสวนสาธารณะเนี่ย ห้าร้อยเมตรนะคะ อ่ะ ไปดูคำถามกันค่ะ ระยะห่างจากวัดกับสวนสาธารณะเป็นกี่เมตร เมื่อกี้นี้เลยนะคะ กี่เมตรคะ ห้าร้อยเมตร ถ้าเดินจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านตลาดจะเดินเป็นระยะทางเท่าไหร่ เรียนก็กลับมาดูรูปก่อนนะคะ อ่ะ รูปนี้ ถ้าเดินจากวัดไปสวนสาธารณะ วัดอยู่นี่กับสวนสาธารณะ แต่เขาบอกว่าเดินไปโดยผ่านตลาด ตลาดอยู่นี่ นักเรียนก็ต้องเดินมาจากตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินมาตรงนี้ เราก็เอาระยะทาง สามร้อยยี่สิบ เมตร บวกกับ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร เป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะคะ คุณครูตอบผิดนะคะ นักเรียนตรงนี้ต้องเป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะคะ ถ้าเดินจากวัดไปสวนสาธารณะ โดยผ่านหอนาฬิกาจะเดินเป็นระยะทางเท่าไหร่ อ่ามาดู ถ้าเดินจากวัดไปสวนสาธารณะ แต่ต้องผ่านหอนาฬิกา หอนาฬิกาตรงนี้เราก็เอาเดินมาจากตรงนี้ อ้อมมานี่ สองร้อยสามสิบ เมตร บวกกับ สามร้อยแปดสิบ เมตร เท่ากับ เท่าไหร่คะ ห้าร้อย หกร้อย เท่าไหร่คะ หกร้อยสิบ เมตรนะคะ อันนี้ถูกต้อง ต่อไประยะทางจากวัดไปสวนสาธารณะ โดยผ่านตลาดกับระยะทางจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านหอนาฬิการะยะทางใดสั้นกว่านะคะ แล้วเมื่อกี้นี้เราบวกตรงนี้ได้แล้วนะคะ อันไหนสั้นกว่าคะนักเรียน จากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านหอนาฬิกานะคะ ก็ตอบไปนะ อ่า มาถึงแบบฝึกหัดของเรานะคะนักเรียน ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ แบบฝึกหัดที่ สามจุดเจ็ด การวัดและเปรียบเทียบระยะทาง ข้อหนึ่ง เติมคำตอบนะคะ ให้นักเรียนดูรูปนะคะ รูปนี้ แล้วนักเรียนก็มาตอบคำถามนะ คุณครูจะทำให้ดูข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียน กับข้อที่สองนะ อ่ะ มีโรงเรียน นักเรียนดูรูปก่อนนะ มีโรงเรียน มีสนามเด็กเล่น มีบ้านแก้วตา มีบ้านใบบัว อ่า ที่เป็นเส้นปะนี้นะคะ นักเรียน เส้นปะนี้ เราเรียกว่าอะไรคะ ระยะห่างนะคะ นักเรียน แต่ถ้าเป็นเส้นสีเทานี้ เราเรียกว่าระยะทางนะคะ เส้นสีเทาระยะทางนะ เรียนดูดีๆนะ อ่า ข้อหนึ่ง แก้วตาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเป็นระยะทางกี่เมตร บ้านแก้วตาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เดินทางไปโรงเรียนก็คือโรงเรียนอยู่ตรงนี้ เขาถามว่าเดินทาง เดินทางจากบ้านเป็นระยะเท่าไหร่ ถ้าเดินทางก็เดินตรงไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน เจ็ดร้อยห้า เมตร นักเรียนก็ตอบไป เจ็ดร้อยห้า เมตร ข้อสอง ใบบัวเดินจากบ้านไปโรงเรียนผ่านหอนาฬิกาเป็นระยะทางกี่เมตร อ่ะ เดินจากบ้านนะคะ บ้านอยู่ตรงนี้ ไปหอ ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ไปโรงเรียนเหมือนเดิม แต่ผ่านอะไรคะ ผ่านหอนาฬิกาด้วย ฉะนั้นต้องเดินมาเส้นทางนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มาตรงนี้ นักเรียนก็เอา สามร้อยสามสิบแปด บวกกับ สี่ร้อยยี่สิบ ได้เท่ากับ หกร้อย อืม อ๋อ ขอโทษทีค่ะนักเรียน เมื่อกี้บ้านแก้วตานะคะ คุณครูดูผิดนะ เอาใหม่ ใบบัว อันนี้บ้านใบบัวนะคะ เรียน ใบบัวเดินทางไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่นี่ โดยผ่านหอนาฬิกา หอนาฬิกาอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นระยะทางเท่าไหร่ เรียนก็เดินไปจากตรงนี้ แล้วก็เดินตรงไปนะคะ ก็จะถึงโรงเรียน เรียนก็สองร้อยยี่สิบห้าบวกกับสี่ร้อยยี่สิบได้เท่ากับหกร้อยสี่สิบห้านะคะ นักเรียนก็ตอบนะคะ ส่วนข้อสามข้อสี่นักเรียนทำเองนะคะ นักเรียนพิจารณาดีๆนะคะ อ่านโจทย์ดีๆ ว่าเขาถามว่าระยะทางหรือระยะห่าง แล้วก็ถามว่าจุดมุ่งหมายเขาเดินทางจากไหนไปไหนด้วยนะคะ ดูดีๆนะคะ ข้อสอง เติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ข้อหนึ่ง นิดเดินไปวัดเป็นระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ฟ้าเดินไปวัดเป็นระยะทางแปดสิบเมตร ห้าสิบเซนติเมตร นิดเดินไปวัดเป็นระยะทางจุดๆๆระยะทางที่ฟ้าเดินไปวัด อ่า เขาให้เติมแค่มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ นิดเดินไปวัดเป็นระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ส่วนฟ้าเนี่ยเดินไปแปดสิบเมตรกับห้าสิบเซนติเมตร อันไหนมากกว่าคะนักเรียน อันนี้เราต้องทำให้เป็นเมตรกับเซนติเมตร ก็คือหนึ่งเมตรเท่าไหร่คะ หนึ่งเมตรกับอีกยี่สิบเซน เพราะอะไร หนึ่งเมตรมีหนึ่งร้อยเซน ก็ไปแล้วหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ อ๋อ ขอโทษทีค่ะ ไม่ใช่เซนติเมตร อันนี้ไม่ใช่นะคะนักเรียน นี่ลบไปก่อน อันนี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร แต่อันนี้เป็นแปดสิบเมตร อะไรมากกว่าคะนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร มากกว่าอยู่แล้ว แสดงว่านิดเดินไปวัดเป็นระยะทางมากกว่า อันนี้ก็ตอบมากกว่านะคะ ข้อสอง ใบบัววัดระยะทางจากบ้านไปบ้านขุนได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตร ใบเตยวัดจากระยะทางจากบ้านไปบ้านแก้วตาได้หนึ่งร้อยสิบเก้าเมตรหกสิบห้าเซนติเมตร ระยะทางจากบ้านใบบัวไปบ้านขุนจุดจุดจุด ระยะทางจากบ้านใบเตยไปบ้านแก้วตา อ่า นักเรียนจะตอบมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับคะ ถ้าเดินทางจากวัด ใบบัวเดินทางจากบ้านไปบ้านขุนเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร ส่วนใบเตยเนี่ย ใบเตยได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า เมตร อะไรมากกว่าคะนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ นักเรียนก็ตอบมากกว่านะคะ อ่ะ ข้อสาม ข้อสี่ นักเรียนทำเองได้เลยนะคะ ดูดีๆ หน่วยเหมือนกันไหม ก็ตอบว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ อ่ะ ตอนที่สาม เติมคำตอบนะคะ อ่ะ คุณครูจะทำข้อหนึ่งให้ดูนะ ข้อหนึ่ง ผลการแข่งขันขว้างจักรหญิงของกีฬาสีโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีสีแดง สีเหลือง สีเขียว สีชมพู สีแดงเนี่ยขว้างได้เจ็ดเมตร ห้าสิบเก้าเซนติเมตร สีเหลืองขว้างได้แปดร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตร สีเขียวขว้างได้เจ็ดร้อยแปดสิบเซนติเมตร สีชมพูขว้างได้แปดเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ผลการแข่งขันเหรียญทองได้แก่สีอะไรคะนักเรียน การขว้างจักรนะคะ ถ้าใครขว้างได้ไกลมากที่สุด ได้ระยะทางไกลมากที่สุด ก็เป็นผู้ชนะ นักเรียนก็กลับมาดูว่าสีไหนขว้างได้ไกลมากที่สุดคะ อันนี้เจ็ดเมตร อันนี้แปดเมตร อันนี้กี่เมตรคะนักเรียน เจ็ดร้อยแปดสิบ ก็คือเจ็ดเมตรเหมือนกันนะคะ เจ็ดเมตรแปดสิบเซนนะคะ ยังต้องทำหน่วยให้มันเท่ากันก่อนนะ ส่วนสีเหลืองขว้างได้แปด แปดอะไรคะ แปดเมตร เก้าสิบห้าเซนติเมตรเหมือนกันนะคะ อ่า คุณครูเขียนไว้ข้างๆนี้นะ อ่า เพื่อจะได้หน่วยเหมือนกันดูได้ง่ายนะคะ เหรียญทองก็คือใครขว้างได้ไกลที่สุด นักเรียนก็มาดูซิ เจ็ด แปด เจ็ด แปด อ่ะ มีแปดสองอันนะคะ นักเรียนก็ไปดูอันหนึ่ง ดู อ่า หน่วยเซนติเมตรอะไรมากกว่ากัน เก้าสิบห้า กับ เจ็ดสิบห้า ก็ต้องเป็น เก้าสิบห้า นะคะ ต้องตอบว่าสีเหลืองนะคะ นักเรียนก็ใส่สีเหลืองไปเหรียญทอง ส่วนเหรียญเงิน เหรียญเงินก็ลำดับถัดมานะคะ ลำดับถัดมาก็คือ แปดเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ก็คือสีชมพูใช่ไหมคะ อ่า ก็ใส่ไป ส่วนเหรียญทองแดงก็ลำดับถัดมาจาก แปดเมตร แปดเมตรก็เหลือสีเขียวกับสีแดง สีแดงเนี่ยเขาขว้างได้เจ็ดเมตรห้าสิบเก้าเซนติเมตร ส่วนสีเขียวเนี่ยเขาขว้างได้เจ็ดเมตรกับแปดสิบเซน นักเรียนก็ดูสีอะไรมากกว่ากัน เจ็ดเมตรเหมือนกันเลย ก็ไปดูหน่วยเซนติเมตร ห้าสิบเก้ากับแปดสิบอะไรมากกว่ากันคะ แปดสิบ นักเรียนก็ต้องตอบว่าสีเขียวนะคะ เหรียญทองแดงก็เป็นสีเขียว นักเรียนก็เติมไป อันนี้เป็นข้อหนึ่งนะคะ ข้อสอง ข้อสาม นักเรียนลองดูทำเองนะคะ อ่านโจทย์ดีๆนะ อ้าว จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องการวัดระยะทางกับระยะห่างนะคะ การเปรียบเทียบระยะห่างนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ ใครไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปนะ แล้วค่อยๆอ่านโจทย์นะคะ ค่อยๆทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ